เคยคิดเล่น ๆ กันไหมครับ ถ้าวันหนึ่งฟีฟ่าเขาเฮี้ยนมากออกกฎเหล็กห้ามซื้อขายนักเตะเด็ดขาด ฟุตบอลโลกจะเป็นอย่างไร ทีมใหญ่จะรุ่ง หรือทีมใหญ่จะร่วง ทีมเล็กจะรอดหรือทีมเล็กจะแตกวันนี้ขอบสนาม What If จะขอพาคุณเข้าสู่โลกใหม่ที่ไม่มีตลาดนักเตะ มันจะเป็นฝันหวานหรือฝันร้ายของวงการลูกหนังกันแน่ ในยุคนี้เนี่ยตลาดนักเตะกลายเป็นแกนหลักของธุรกิจฟุตบอลครับ ทุกสโมสรต่างขยับหมากด้วยการทุ่มเงินดึงตัวผู้เล่นมาเสริมทีมกันเป็นว่าเล่น ซึ่งวงการนี้ครับไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการซื้อนักเตะมาเติมเต็มทีม แต่มันกลายเป็นอุตสาหกรรมพันล้านที่กำหนดชะตากรรมสโมสรอาชีพนักเตะและความสมดุลในการแข่งขันของลีกทั่วโลก เรารู้กันอยู่ครับว่าระบบซื้อขายนักเตะเนี่ยมันฝังรากลึกซะจนเราจินตนาการถึงโลกที่ไม่มีตลาดนักเตะเลยดูเป็นไปไม่ได้ แต่ลองคิดดูเล่นๆครับ ถ้าวันหนึ่งฟีฟ่าหรือยูฟ่าประกาศกฎเหล็กขึ้นมาที่ห้ามทุกสโมสรซื้อขายนักเตะโดยเด็ดขาด อนุญาตให้ใช้เฉพาะผู้เล่นที่พัฒนาขึ้นมาจากระบบเยาวชนของตัวเองเท่านั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น แนวคิดนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่จินตนาการลอยๆนะครับ เพราะว่าในเกมฟุตบอลเมเนเจอร์ 2024 เคยมีคนลองทำการทดลองนี้ครับ ผู้เล่นคนนี้ไปตั้งค่าห้ามทุกสโมสรซื้อนักเตะเป็นเวลา 30 ปีครับ ผลที่ออกมาก็คือทุกทีมพึ่งพาเด็กปั้นของตัวเองล้วนๆ หรือว่าไปเก็บผู้เล่นฟรีเอเย่นที่หมดสัญญา แน่นอนว่าผลกระทบของกฎนี้มันรุนแรงและก็เปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลแบบถอนรากถอนโคนแน่นอน ปัจจุบันสโมสรสามารถใช้เงินถมปัญหาได้ แต่ถ้าไม่มีตลาดซื้อขายเกิดขึ้นครับสโมสรต้องปรับแนวคิดไปสู่การสร้างทีมระยะยาว ทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของการพัฒนาเด็กเยาวชน สุดท้ายการลงทุนกับระบบ Academy จะไม่ใช่แค่ทางเลือกครับ แต่มันจะกลายเป็นทางรอดสโมสร สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันนั่นก็คือหากมีการห้ามซื้อขายนักเตะ สโมสรไหนจะรุ่งและสโมสรไหนจะร่วง เราจึงมองภาพออกว่าสโมสรที่จะครองความยิ่งใหญ่หากว่ามีการห้ามซื้อขายทีมแรกที่จะได้รับเลยนั่นคือเชลซีครับ แม้ว่าเชลซีเองจะมีภาพลักษณ์เป็นสโมสรที่ใช้เงินเปย์หนักในตลาดนักเตะ แต่ทว่าคอปแฮมอะคาเดมี่ของเชลซีถือว่าเป็นหนึ่งในระบบเยาวชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลกฟุตบอล ด้วยเม็ดเงินลงทุนอย่างมหาศาลตั้งแต่ยุคโรมันอับราโมวิชครับเชลซีก็ได้พัฒนาศูนย์ฝึกเยาวชนให้กลายเป็นเหมืองทองที่ผลิตนักเตะระดับท็อปออกมา จากรายชื่อนักเตะที่ผ่านระบบของคอปแฮมครับ เราจะเห็นรายชื่อของเมสัน เมาริส เจมส์คอนเนอร์ กัลลักเกอร์ แทมมี่ อับราฮัม ฟิกาโย โทโมริ ลูเบน รอฟตัสชีก คาลัม ฮอสัน โอดอย รวมไปถึงแข้งที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วลีกยุโรปอีกเพียบ ดังนั้นความได้เปรียบของเชลซีในโลกที่ไม่มีตลาดซื้อขายนักเตะก็คือพวกเขามีระบบเยาวชนที่แข็งแกร่งทุกตำแหน่งตั้งแต่โกไปถึงกองหน้า โดยระบบเยาวชนเชลซีไม่ได้มีแค่นักเตะที่เก่งครับ แต่มีเยาวชนที่สามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้ทันที ความสมดุลในการพัฒนานักเตะของพวกเขาจะทำให้เชลซีพร้อมจะเป็นทีมเต็งแชมป์ในโลกที่ต้องพึ่งเด็กปั้นตัวเองแน่ๆ ส่วนสโมสรที่ 2 ที่มองว่าประสบความสำเร็จแน่ๆ นั่นคือบาร์เซโลนา ลามาเซียนี่เป็นศูนย์ฝึกที่ผลิตตำนานลูกหนังระดับโลกไว้หลายคนครับ Messi ก็ใช่ ชาบี้ก็ใช่ อิเนสตา บุสเกต ปีเก้ ปูโย ทั้งหมดที่ผมพูดชื่อถูกผลิตจากลามาเซียทั้งสิ้นครับ แม้ว่าช่วงหลังบาซ่าเองจะหันไปพึ่งการซื้อตัวมากขึ้น แต่ถ้าถูกบังคับให้กลับมาใช้เด็กปั้นเต็มระบบอีกครั้งนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พวกเขากลับไปสู่รากเหง้าของตัวเองครับ ลามาเซียนี่เขามีจุดเด่นที่ไม่ใช่แค่สร้างนักเตะเก่งๆแต่เป็นการสร้างระบบที่หล่อหลอมให้ผู้เล่นเข้าใจ DNA ของบาซ่า ทุกคนที่ผ่านระบบจะซึมซับแนวทาง TikTok หรือการ Position Play ตั้งแต่เด็กทำให้สามารถขึ้นชุดใหญ่ได้แบบไร้รอยต่อไม่ต้องปรับตัว นักเตะอย่างกาบี้ อันซูฟาติ เปดรี นี่เป็นหลักฐานว่ายังมีดาวรุ่งที่สามารถก้าวขึ้นมาสืบทอดตำนานจากรุ่นพี่ได้ในโลกที่ไม่มีตลาดซื้อขาย บาซ่าน่าจะกลับมาเป็นทีมที่น่ากลัวจากเด็กปั้นของตัวเองอันดับหนึ่งเลยล่ะครับสโมสรที่น่ากลัวต่อมานั่นคืออาแจ็กอัมสเตอร์ดัมไม่มีทีมไหนในโลกที่เหมาะกับฟุตบอลแบบไร้การซื้อขายนักเตะมากไปกว่าสโมสรนี้ครับ เยาวชนของอาแจ็กทุกคนไม่ได้ถูกฝึกให้เป็นแค่นักเตะแต่ทุกคนถูกฝึกให้เป็นนักฟุตบอลที่สมบูรณ์แบบตามหลัก Total Football ระบบเยาวชนของพวกเขาครับให้ความสำคัญกับ TIPS Model นั่นคือเทคนิค Insight Personality และ Speed ซึ่งเป็นวิธีประเมินพัฒนาผู้เล่นอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอาแจ็กผลิตซูเปอร์สตาร์มาแล้วนับไม่ถ้วนครับตั้งแต่รุ่นโยฮันครับ มาโกฟานบัตเทน เดนิสเบิร์กแคมมัตไทเดลิก แฟรงกี้เดยอง ดอนนี่ฟันเดเบก หากโลกฟุตบอลต้องใช้แต่เด็กอะคาเดมี่ห้ามซื้อขายเชื่อเลยว่าอาแจกจะยังคงเป็นทีมชั้นนำของยุโรปและอาจจะครองลีกดัตช์แบบเบ็ดเสร็จยาวๆ100 ปี ส่วนฟากสโมสรที่จะลำบากเราก็มองว่าจะมีสโมสรอยู่หลายสโมสรที่น่ากลัวนั่นคือสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะว่าปารีสครับเป็นทีมที่นิยามฟุตบอลยุคปัจจุบันด้วยการใช้เงินมหาศาลดึงนักเตะระดับโลกเข้าสู่ทีมปารีสไม่ได้มีรากฐานของอะคาเดมี่ที่แข็งแกร่งเหมือนทีมระดับท็อปอื่นๆแม้ว่าจะมีดาวรุ่งอย่างโกมองอาเดราบิโอและคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่เคยผ่านระบบเยาวชนมาแต่นักเตะเหล่านี้ครับมักจะไปแจ้งเกิดกับที่อื่นมากกว่าปารีสดังนั้นถ้าปารีสถูกบังคับให้ใช้แค่เด็กปั้นอนาคตของพวกเขาครับจะตกอยู่ในความไม่แน่นอนอีกทีมหนึ่งถ้าพูดไปเดี๋ยวผมโดนด่าอีกหาว่าไปพูดถึงทีมเขาเยอะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วมันเป็นการวิเคราะห์นะพี่นั่นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซิตี้มีอะคาเดมี่ที่ทันสมัยนะครับแต่ปัญหาก็คือเด็กปั้นแทบไม่มีโอกาสแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ทุกวันนี้แมนซิตี้ปั้นอะคาเดมี่มาเพื่อนำเด็กไปขายเป็นเงินมากกว่าแม้ว่าฟิลโฟเดนจะเป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กปั้นที่ก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่สำเร็จแต่คนอื่นๆครับส่วนใหญ่ต้องย้ายออกไปเพื่อหาโอกาสลงเล่นดังนั้นหากวันหนึ่งโลกฟุตบอลจะต้องไม่มีตลาดซื้อขายครับแมนซิตี้ต้องปรับโครงสร้างทีมครั้งใหญ่แน่นอนประเด็นต่อมาเราจะมามองเรื่องแท็กติกและการสร้างทีมมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างครับหากโลกฟุตบอลไม่มีตลาดซื้อขายแน่นอนครับว่าโค้ชทุกคนคงจะต้องปรับแนวทางการเล่นใหม่ทั้งหมดเพราะไม่สามารถดึงผู้เล่นที่เหมาะสมเข้ามาเติมเต็มแผนการเล่นได้อีกต่อไป การสร้างทีมเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่การหานักเตะที่เข้ากับระบบ แต่จะเป็นการสร้างระบบให้เข้ากับนักเตะที่มีอยู่ แน่นอนครับว่าโลกฟุตบอลแม่งจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน โค้ชมันคงต้องปรับแนวทางการเล่นให้ยืดหยุ่นมากกว่าเดิม ระบบเยาวชนจะต้องผลิตผู้เล่นที่หลากหลายตำแหน่งขึ้นมา สโมสรต้องวางแผนกันเป็น 10 ปี ไม่ใช่แค่ซีซั่นต่อซีซั่นเหมือนทุกวันนี้แล้วล่ะครับและก็อย่างที่บอกไปครับว่าเมื่อไม่มีการซื้อขายโค้ชก็ต้องออกแบบแท็กติกโดยยึดจากจุดแข็งของเด็กปั้น ไม่ใช่เอาแผนที่ชอบแล้วก็ไปหาตัวที่ใช่เหมือนที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ การฝึกซ้อมจะต้องใช้แนวทางที่เรียกว่า tactical periodization ซึ่งเป็นการพัฒนาผู้เล่นให้เข้าใจแท็กติกในระดับโครงสร้างลึก ไม่ใช่แค่จับนักเตะฝึกให้วิ่งหรือจ่ายบอลไปวันๆครับ และแนวคิดนี้จะทำให้ทีมต้องปลูกฝังสไตล์การเล่นตั้งแต่ระดับเยาวชนยังเด็กๆไม่ใช่มารอจนถึงทีมชุดใหญ่แล้วค่อยให้โค้ชมานั่งปรับแผนตามนักเตะที่มีเหมือนที่เคยทำมาครับ และพอไม่มีการซื้อขายการเล่นได้หลายตำแหน่งจะเป็นทักษะพื้นฐานที่นักเตะทุกคนควรมี นักเตะต้องมีความสามารถเล่นได้มากกว่า 1 ตำแหน่งครับ เพราะว่าระบบอะคาเดมี่จะต้องฝึกให้ผู้เล่นสามารถเล่นได้อย่างน้อย 2-3 ตำแหน่งแน่นอน เรื่องนี้จะทำให้สไตล์ฟุตบอลแบบ Total Football ของฮอลแลนด์ในยุค 70 กลับมาอีกรอบ เพราะนี่เป็นระบบที่ยืดหยุ่นและทุกคนสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ระบบ Total Football ครับเน้นให้ผู้เล่นทุกตำแหน่งเนี่ยสามารถหมุนเวียนนักเตะกันได้ไม่ใช่แค่ยืนเสนอหน้าอยู่ในกรอบของตัวเองตลอด 90 นาที ซึ่งแผนนี้แหละครับช่วยให้ทีมสามารถปรับแผนได้ระหว่างเกมโดยไม่ต้องเปลี่ยนตัว ดังนั้นโลกฟุตบอลที่ไม่มีการซื้อขายความสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งจะกลายเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่แค่ข้อได้เปรียบ และแน่นอนว่าเมื่อทีมไม่มีทางเลือกในการหาผู้เล่นที่เหมาะสมด้วยการซื้อ โค้ชก็ต้องทำให้ผู้เล่นเก่งขึ้นให้ได้ และมันก็จะต้องมาจากการฝึกซ้อมทักษะพื้นฐานมากขึ้น เช่นต้องจับนักเตะมา control บอลให้แน่นที่สุด การจ่ายบอลที่แม่นยำในระดับเซอร์จิโอ บุสเกตและก็ความสามารถในอ่านเกมเหมือนโทนี่โครส โค้ชก็ต้องเก่งมากในการออกแบบการซ้อมที่ช่วยให้เด็กในอะคาเดมี่เข้าใจแท็กติกของทีมตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 15 ดังนั้นสโมสรที่มีระบบการพัฒนาเยาวชนที่ดีอย่างบาร์ซ่า อาแจกแมนยูอะไรแบบนี้จะได้เปรียบเพราะเขาปลูกฝังปรัชญาการเล่นตั้งแต่ระบบเยาวชน แต่ทีมที่พึ่งพาการซื้อขายนักเตะอย่างปารีสแมนซิตี้จะเจอปัญหาใหญ่เพราะว่าระบบอะคาเดมี่ของพวกเขาอาจยังพัฒนาไม่ถึงระดับที่สามารถสร้างทีมชุดใหญ่จากเด็กปั้นได้แบบ 100% เต็มทุกตำแหน่ง และก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อไม่มีตลาดนักเตะสโมสรต้องคิดล่วงหน้าเป็น 10 ปีครับว่าทีมต้องการผู้เล่นแบบไหนฝึกเยาวชนอย่างไร ระบบพัฒนาเยาวชนต้องมีทางเชื่อมต่อชัดเจนระหว่างอะคาเดมี่กับทีมชุดใหญ่ไม่ใช่แค่สร้างนักเตะเก่งๆ และก็ปล่อยพวกเขาดิ้นรนหาทางขึ้นชุดใหญ่กันเอง ดังนั้นสโมสรที่จัดการเรื่องนี้ได้ดีก็จะมีทีมที่แข็งแกร่งในระยะยาวส่วนทีมที่ล้มเหลวในจุดนี้จะตกต่ำแบบถาวรการมีนักเตะU23 หรือทีมสำรองจะเป็นสิ่งจำเป็นในโลกที่ไม่มีตลาดซื้อขาย นักเตะที่ยังไม่พร้อมขึ้นชุดใหญ่ต้องมีที่ให้พัฒนา ไม่งั้นพวกเขาจะหลุดจากระบบและทีมจะไม่มีตัวเลือกสำรอง และแน่นอนว่าในโลกที่ไม่มีตลาดซื้อขายครับโค้ชจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในความสำเร็จของทีมเพราะพวกเขาไม่สามารถซื้อนักเตะเพื่อแก้ปัญหาต้องใช้สิ่งที่มีให้ดีที่สุดดังนั้นโค้ชจะต้องเก่งทั้งเรื่องแท็กติกการพัฒนาคนทีมที่มีโค้ชเก่งๆเรื่องนี้จะได้เปรียบดังนั้นโลกฟุตบอลจะเปลี่ยนไปจากยุคของนักเตะซูเปอร์สตาร์ไปเป็นยุคของโค้ชระดับอัจฉริยะแทนครับประเด็นต่อมาหากไม่มีตลาดนักเตะเศรษฐกิจฟุตบอลมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าตลาดนักเตะเนี่ยมันเป็นมากกว่าการซื้อขายผู้เล่นเพราะว่านี่เป็นรากฐานสำคัญของระบบเศรษฐกิจในวงการฟุตบอลทุกปีเนี่ยนะฮะมันมีเงินหมุนเวียนหลายพันล้านจากค่าตัวนักเตะค่านายหน้าค่าสปอนเซอร์ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดถ้าวันหนึ่งตลาดนักเตะถูกยกเลิกเศรษฐกิจฟุตบอลจะต้องถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดครับปี 2023 รายงานของฟีฟ่านะครับเปิดเผยว่ามีการซื้อขายนักเตะระหว่างประเทศมากถึง 74,000 รายการมูลค่ารวมมากกว่า 9,600 ล้านดอลลาร์และค่านายหน้าของเอเย่นก็กวาดไป 800 กว่าล้านดอลลาร์ดังนั้นหากแค่ธุรกิจเอเย่นมันหายไปเงินหมุนเวียนกว่าพันล้านมันก็จะหายไปด้วยโลกฟุตบอลก็จะต้องปรับโครงสร้างทางการเงินใหม่ทั้งหมดสโมสรที่เคยพึ่งพาการขายนักเตะเพื่อความอยู่รอดน่าจะต้องเจอปัญหาใหญ่ส่วนในลีกที่อาศัยซูเปอร์สตาร์เพื่อดึงดูดสปอนเซอร์อาจสูญเสียเสน่ห์ไปในทันทีทุกวันนี้ครับสโมสรขนาดกลางและเล็กอยู่ได้เพราะว่าการขายนักเตะทีมอย่างเบนฟิก้าอาแจกปอร์โตลียงสามารถทำกำไรได้หลักพันล้านยูโรในช่วง10ปีที่ผ่านมาด้วยการปั้นดาวรุ่งและก็ขายสโมสรใหญ่ๆข้อมูลจากยูฟ่าเผยนะครับว่าบางสโมสรในลีกใหญ่เนี่ยมีรายได้มากกว่า 40% จากการขายนักเตะดังนั้นถ้ารายได้ส่วนนี้หายไปพวกเขาต้องหาทางออกใหม่เช่นดันราคาตั๋วเข้าชมเพิ่มขึ้นให้แพงกว่าเดิมเพิ่มดีลสปอนเซอร์และลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดหรือจะเน้นสร้างทีมเพื่อความสำเร็จในสนามแทนการทำกำไรจากตลาดซื้อขายทีมใหญ่เองก็ต้องปรับตัวครับการที่สโมสรบางสโมสรอย่างแมนยูแมนซิตี้ที่เคยใช้จ่ายเป็นพันล้านปอนด์เพื่อสร้างทีมไอ้สิ่งแบบนี้มันก็จะไม่มีอีกต่อไปครับเพราะว่าสโมสรต้องเอาเงินที่เคยใช้ซื้อผู้เล่นไปพัฒนาระบบเยาวชนแทนเรื่องระบบสัญญานักเตะก็คงจะเปลี่ยนไปแน่นอนครับปัจจุบันวันนี้ค่าตัวและค่าเหนื่อยของนักเตะมักถูกกำหนดโดยตลาดซื้อขายนักเตะคนไหนที่มีค่าตัวสูงก็มักได้ค่าเหนื่อยสูงตามไปด้วยแต่ถ้าไม่มีตลาดซื้อขายล่ะครับสโมสรก็ต้องสร้างโมเดลค่าเหนื่อยแบบใหม่ที่มันไม่ได้อิงกับค่าตัวนักเตะก็จะเกิดระบบโบนัสจงรักภักดีเพื่อให้ผู้เล่นอยู่กับทีมยาวขึ้นนักเตะก็อาจจะมีรายได้ลดลงครับเพราะว่าไม่มีทีมไหนจะมาทุ่มเงินแข่งกันเพื่อแย่งตัวคุณไปอีกต่อไปแล้วและที่แน่นอนเลยคือธุรกิจเอเย่นล่มสลายแน่ครับเพราะว่าตลาดฟุตบอลทั้งหมดนะครับเอเย่นคงจะหมดอาชีพพี่จอร์จเมนเดสคงต้องอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเป็นที่ปรึกษาสัญญาเป็นโค้ชพัฒนาเยาวชนและก็นักวางแผนอาชีพแทนเอเย่นที่เคยรวยจากการพานักเตะย้ายทีมครั้งนี้คุณจะต้องปรับตัวครั้งใหญ่ที่สุดเลยล่ะครับและแน่นอนว่าระบบแมวมองก็จะเปลี่ยนจากการมองหานักเตะที่พร้อมเล่นไปเป็นการมองหาเด็กปั้นที่มีศักยภาพสูงสุดจากที่แมวมองจะไปส่องนักเตะทั่วโลกเชื่อว่าการส่องจะเน้นไปที่เด็กอายุ 10-14 14 แมวมองจะต้องประเมินความสามารถระยะยาวไม่ใช่แค่ฟอร์มวันนี้ เชื่อเลยว่าการเซ็นนักเตะเยาวชนเข้าอะคาเดมี่จะกลายเป็นซื้อขายรูปแบบใหม่ที่มีการแข่งขันสูงมากๆและผลกระทบต่อการกระจายตัวของนักเตะทั่วโลกอันนี้เกิดขึ้นแน่นอนครับ ทุกวันนี้เนี่ยตลาดนักเตะมันช่วยให้ผู้เล่นจากประเทศเล็กๆ สามารถก้าวไปสู่ลีกใหญ่ได้ง่าย นักเตะที่ไม่ติดทีมชาติที่ไม่ติดทีมในบราซิล อาร์เจนตินาและแอฟริกา ก็สามารถย้ายไปยุโรปเพื่อพัฒนาฝีตีนได้และแน่นอนครับสโมสรในประเทศเหล่านี้ก็ได้ค่าตัวเป็นแหล่งรายได้หลัก แต่ถ้าว่ามันไม่มีตลาดซื้อขายปุ๊บ นักเตะจากประเทศเล็กๆ ก็อาจจะไม่มีวิธีแจ้งเกิดเลย ทีมในยุโรปก็อาจจะต้องพัฒนาผู้เล่นแค่จากในประเทศตัวเอง ลีกที่อาศัยการขายนักเตะอยู่วันๆนะครับ อย่างอาร์เจนตินาน่าจะล่มสลายกันไปเลย ดังนั้นการห้ามซื้อขายนักเตะมันจะไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันในสนามครับ แต่มันเป็นการทำลายระบบเศรษฐกิจฟุตบอลที่ใช้มาหลายสิบปีสโมสรต้องพึ่งพาการพัฒนาเยาวชนแบบ 100% เอเย่นแมวมองสื่อกีฬาต้องเปลี่ยนอาชีพ โมเดลธุรกิจของสโมสรก็ต้องถูกคิดใหม่ทั้งหมด การปฏิวัติครั้งนี้นะครับอาจสร้างฟุตบอลที่มีความสมดุลเท่าเทียมแต่มันอาจทำให้เสน่ห์ของเกมที่เรารักเปลี่ยนไปตลอดกาลครับหลังจากพูดมาเป็น 10 นาทีวิเคราะห์ทุกด้านแล้วนะครับเราคงไม่สามารถบอกได้ว่าฟุตบอลแบบไม่มีตลาดซื้อขายนักเตะมันจะดีกว่าหรือแย่กว่าแต่บอกได้เลยครับว่ามันแตกต่างฟุตบอลอาจจะแฟร์ขึ้นครับผมแต่การแข่งขันอาจขาดความหลากหลายระบบเยาวชนจะสำคัญขึ้นแต่ทีมเล็กๆก็อาจจะอยู่ยากขึ้นเช่นเดียวกันการเงินของฟุตบอลจะมั่นคงขึ้นครับแต่หลายๆสโมสรอาจจะล่มสลายไปเลยนักเตะจะภักดีกับสโมสรมากขึ้นแต่แฟนบอลอาจจะขาดความตื่นเต้นข้อดีของสิ่งที่ผมพูดมาครับก็คือฟุตบอลจะกลับไปเป็นเรื่องของการพัฒนาเยาวชนและระบบโค้ชชิ่งไม่ใช่เรื่องของเงินอย่างเดียวสโมสรทุกสโมสรจะมีความต่อเนื่องไม่มีการเปลี่ยนทีมทุกปีและนักเตะจะมีความภักดีต่อทีมเพราะไม่มีทางเลือกในการย้ายส่วนข้อเสียครับทีมที่เคยอยู่เมืองใหญ่ๆที่มีเยาวชนเก่งๆจะได้เปรียบครับทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในอีกมิติหนึ่งได้ในวงการฟุตบอลส่วนทีมที่เคยอยู่รอดด้วยการขายนักเตะก็อาจจะล่มสลายและฟุตบอลครับมันอาจจะเสียเสน่ห์ของตลาดซื้อขายไปเลยก็ได้แม้ว่าการห้ามซื้อขายนักเตะอาจจะเป็นไปไม่ได้จริงครับแต่การทดลองนี้ทำให้เราเห็นว่าข้อดีและข้อเสียในระบบปัจจุบันเป็นอย่างไรฟุตบอลทุกวันนี้พึ่งพาเงินมากเกินไปหรือเปล่าสโมสรใหญ่ใช้เงินซื้อแชมป์มากเกินไปไหมระบบเยาวชนควรถูกพัฒนาให้มีความสำคัญมากกว่านี้หรือเปล่าเราอาจไม่ต้องห้ามตลาดซื้อขายทั้งหมดแต่ถ้าว่าบางทีฟุตบอลเนี่ยควรอาจจะต้องมีการควบคุมที่ทำให้การแข่งขันมันแฟร์ขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาเงินมากเกินไปนะครับสุดท้ายฟุตบอลที่ไม่มีตลาดซื้อขายมันอาจจะทำให้เกมบริสุทธิ์ขึ้นอาจทำให้เกมขาดความเร้าใจเราตอบไม่ได้เลยเพราะว่าฟุตบอลที่ไม่มีตลาดซื้อขายนักเตะอาจจะเป็นกีฬาที่แท้จริงของการพัฒนาความอดทนและกลยุทธ์ในระยะยาวแต่มันก็จะเป็นกีฬาที่ขาดดราม่าขาดการเปลี่ยนแปลงและขาดความยืดหยุ่นท้ายที่สุดแล้วฟุตบอลที่ไม่มีตลาดซื้อขายไม่น่าจะใช่คำตอบที่ดีที่สุดแต่แนวคิดนี้ครับก็ช่วยให้เราตั้งคำถามกับระบบปัจจุบันและก็มองหาทางพัฒนาวงการฟุตบอลให้ดีขึ้น สุดท้ายแล้วถ้าฟุตบอลกลายเป็นเรื่องของเยาวชนล้วนๆไร้ซูเปอร์สตาร์จากตลาดนักเตะมันจะยังมันเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วตลาดซื้อขายนักเตะนี่แหละเป็นหัวใจที่ทำให้เราหลงรักฟุตบอลกันแน่คุณคิดว่าอย่างไรครับชาวขอบสนามและนี่คือขอบสนาม What If หากดูแล้วคุณชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆกดให้ขอบสนามหน่อยนะจ๊ะคลิปยาวแบบนี้ชอบเป้า